สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับครูเที่ยงนะครับคุณครูมนัสภูบันชื่นนะครับ จะมาทำคลิปวิดีโอสอนการดีดพิณนะครับ อีกหนึ่งลายนะครับ ลายนี้มีชื่อว่าลายภูไทนะครับ ซึ่งลายภูไทก็จะมีหลายๆทำนองนะครับ หลายๆทำนองหลายๆรูปแบบด้วยกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับครูเที่ยงจะมาสอนนะครับ จะมาแนะนำนะครับในลายภูไทที่เรียกว่าลายภูไทจังหวะช้าแล้วกันนะครับลายภูไทนี้มีทั้งหมดนะครับสามบรรทัดนะครับ เอาสั้นๆนะครับ วันนี้แต่ว่าเราจะมาเพิ่มเทคนิคนะครับ เข้าไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับ วันนี้ครูเที่ยงจะเพิ่มเทคนิคอะไรให้บ้างนะครับและก่อนอื่นนะครับ เราไปท่องลายภูไทกันก่อนนะครับ ว่าลายภูไทมีลักษณะแบบไหนมีตัวโน้ตยังไง มีโดเลมีเลดนลาลาลามีโดเลมีเลดนลาเลโดซอนเลมีซอนดนลาลามีซอนเลมีซอนดนลามีเลโดเลโดเลมีซอนลาลามีเลโดเลโดเลมีซอนลา ดูบรรทัดที่หนึ่งนะครับ อ่านตามไปเลยนะครับ มีโดเลมีเลดน สังเกตนะครับว่าตัวโดกับตัวลาสังเกตไหมครับ ปกติโน้ตไทยจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ในสี่จังหวะในหนึ่งห้องเพลงนะครับ ในหนึ่งห้องเพลง แต่ว่าคำว่าด้นนะครับ คำว่าด้นก็คือโดกับลาต่อกันนะครับ ทีนี้ มีโดเลมีเลดน ด้นก็คือโดลาก็คือ ที่มีเครื่องหมายโค้งข้างบนนะครับ ก็คือกดนะครับ ตรงเสียงโดนะครับ แล้วปล่อยออก ในศัพท์ของผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะเรียกว่าด้นนะครับ น่าด้นนะครับ มีโดเลมีเลดน เห็นไหมครับอาจจะช้านะครับ อ่าเรามาฝึกท่อนแรกก่อนนะครับ โน้ตของลายภูไทนะครับ จะมีสามบรรทัดดังนี้นะครับนะที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาท่องพร้อมกันนะครับ มีโดเลมีเลดนลาลาลาด้นก็คือดอเด็ก นะครับ ก็คือโน้ตตัวโดกับลอลิงนะครับ ก็คือโน้ตตัวลานะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ เล่นเป็นโน้ตตัวเดียวกันนะครับ ดูเครื่องหมายข้างบนนะครับ ที่ครูเที่ยงขีดไว้นะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ บางคนที่กำลังฝึกใหม่ก็จะงงนะครับว่าอะไรคือโดกับลามาอยู่ต่อกันนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ เอาใหม่นะครับท่องวรรคแรกก่อนนะครับเราท่องโน้ตวรรคแรกก่อนนะครับมีโดเลมีเลดนลาลาลาทีนี้ท่อนที่สองนะครับมีโดเลมีเลดนนะครับ แล้วก็ลาเล ลาเลโดซอนแต่สังเกตว่าลาเลเนี่ยนะครับลาแต่ที่จะเป็นลาเล ก็ โดกับเลมาเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมแต่ตัวนี้จากเมื่อกี้โดแล้วลาปล่อยสายนะครับก็จะเป็นโด นะครับลาเล นะครับลาเลโดซอนแทนที่จะเป็นโดซอนก็เพิ่มเทคนิคเข้ามานิดหนึ่งนะครับก็คือ มีกับซอนอยู่ด้วยกันนะครับ ดีดมีก่อนแล้วค่อยกดซอน ครับโดยดีดที่มีก่อนแล้วก็กดลงเสียงซอนนะครับมันก็จะเป็นสองเสียงเหมือนเหมือนกันนะครับเหมือนเหมือนด้นนะครับเหมือนโดกับลานะครับ ลาเลโดซอน เลมีซอนโดนเหมือนเดิมนะครับเอาใหม่นะครับท่องมาแต่แรกใหม่นะครับมีโดเลมีเลดนลาลาลามีโดเลมีเลดนลาเลโดซอนเลมีซอนโดน นะครับทีนี้ท่อนที่สี่นะครับก็จะเป็นท่อนต่อไปจะเป็นลาลามีซอนนะครับก็คือลา สองตัวนี้นะครับลาสายที่สองสายเปล่านะครับกับลาสายที่หนึ่งนะครับลาลา มีซอนเลมีซอนโดนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลามีเลโดเลโดเลมี ซอนลาลามีเลโดเลโดเลมีซอนลา นะครับเดี๋ยวเรามาท่องอีกรอบหนึ่งนะครับ มีโดเลมีเลโดนลาลาลามีโดเลมีเลโดนลาเลโดซอนเลมีซอนโดนลาลามีซอนเลมีซอนโดนลามีเลโดเลโดเลมีซอนลาลามีเลโดเลโดเลมีซอนลา อ่านะครับเราจะสังเกตได้นะครับ ให้เราฝึกท่องนะครับเดี๋ยวทีนี้ครูเที่ยงก็จะพาท่องไปทีละวรรคนะครับเล่นไปทีละวรรคอย่างช้าๆนะครับอ่าเรามาดูท่อนแรกนะครับเรามาดูท่อนแรกกันเลยนะครับ มีโดนะครับมีโดก็คือ มีสายเปล่านะครับมีสายเปล่านะครับ มีโด นะครับมีโด เลมี เอาใหม่นะครับมีโดเลมี ต่อไปก็จะเป็น มีโดเลมีเล ดนนะครับเหมือนที่ครูเที่ยงพูดไปก่อนหน้านี้นะครับว่าโน้ตลายภูไทนะครับจะมีสำเนียงตัวหนึ่งก็คือเสียงดนนะครับ โดเรมีเลดนลาลาลานะลาลาลานี่จะดีดลงขึ้นลงนะครับ มีโดเรมีเลดนลาลาลาอันนี้คือท่อนที่หนึ่งนะครับเราจะแบ่งเป็นวรรคเป็นท่อนนะครับบรรทัดหนึ่งจะมีสองท่อนนะครับบรรทัดหนึ่งจะมีสองท่อนนะครับ ทำไมนะครับ มีโดเรมีเลดนลาลาลาเอาเอาวรรคนี้ให้คล่องก่อนนะครับ มีโดเรมีเลดนลาลาลาทีนี้ ท่อนที่สองนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันกับท่อนที่ท่อนที่หนึ่งนะครับก็คือมีโดเรมีเลดนแต่ว่าท่อนที่สองจะไม่มีลาลาลาแล้วนะครับอ่าเรามาดูท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองนะครับต่างกันยังไงนะครับท่อนที่หนึ่งมีโดเรมีเลดนลาลาลามีโดเรมีเลดน ทีนี้ท่อนที่สามนะครับพอดนเสร็จนะครับเราจะเป็นลาเล ลาเลลาเลอ่าเราจะเป็นลาเลแต่ว่าเราจะไม่ลาเลธรรมดานะครับเราสังเกตนะครับ โน้ตตรงลาเลนะครับจะมีตัวโดเข้ามาอ่าแสดงว่ากดโดก่อนแล้วก็ค่อยลงเลนะครับก็จะเป็น อ่าก็จะเป็นโดกับเลนะครับต่อกันนะครับ เห็นไหมครับอ่าอันนี้ต้องฝึกนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ เพิ่งเริ่มต้นนะครับอันนี้อันนี้ก็ต้องฝึกนะครับแต่ท่านที่ทำไปแล้วก็ สบายๆนะครับ เอาใหม่นะครับลาเล ต่อไปโด ซอนนะครับแทนที่จะเป็นโดซอนธรรมดาก็ได้นะครับแต่ตอนแรกเราจะเป็นลาเลโดซอนแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือฝึกไว้เผื่อว่า คนไหนที่ฝึกแล้วอยากเพิ่มลูกเล่นนะครับครูเที่ยงจะสอนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่าถ้าเกิดตอนแรกก็จะเป็นลาเลธรรมดาแต่ตอนนี้ครูเที่ยงเพิ่มโน้ตตัวโดเข้าไปนะครับก็จะเป็นลาโด นะ ก็คือโดกับเลต่อกันนะครับ โดโดก็ทำดีดธรรมดานะครับ อ่าซอนนี้ก็คือดีดมีก่อนนะครับมีแล้วค่อยกดซอนมันก็จะเป็น อย่างนี้นะครับอ่าเอาใหม่นะครับท่อนที่สามนะครับ เลมีซอนโดนเหมือนเดิมนะครับโดนเหมือนเดิมนะครับเอาใหม่นะครับท่อนที่สามนะครับ อ่าทีนี้เราไปฝึกมาแต่ท่อนแรกนะครับเราไปฝึกมาแต่ท่อนแรกใหม่นะครับ ช้าๆนะครับ อ่านะครับอันนี้คือจบท่อนที่สามนะครับก็คือบรรทัดครึ่งนะครับต่อไปเราจะมาฝึกท่อนที่สี่นะครับ จะเป็นลาคู่แปดกันนะครับลาลา มีซอนนะเอาใหม่นะครับท่อนที่สี่นะครับลาลามีซอนเลมีซอนโดเหมือนเดิมนะครับ เลมีซอนโดเหมือนเดิมกับท่อนแรกเลยนะครับ เอาใหม่นะครับ นะนี่ครับอันนี้คือท่อนที่สี่นะครับอ่าเอาใหม่นะครับ ไหมครับทันไหมครับ ช้าๆนะครับลาลามีซอนเลมีซอนโด นะครับอ่ะทีนี้เราไปเริ่มมาจากท่อนที่หนึ่งใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับ อ่านะครับอันนี้ถือว่าโจทย์สองบรรทัดนะครับก็คือสี่ สี่ท่อนนะครับสี่วรรคนั่นเองนะครับ ต่อไปบรรทัดสุดท้ายนะครับบรรทัดสุดท้าย บรรทัดสุดท้ายนะครับลามีเลโด นะครับดูนะครับจังหวะเท่ากันนะครับลามีเลโด เลโดเลมี นะครับเลโดเลมีนี่จะเล่นต่อกันเลยนะครับเพราะว่าเป็นโน้ตที่อยู่ติดกันนะครับลามีเลโดเลโดเลมี นะครับเอามาอีกครั้งนะครับ ซอนตัวบนนะครับซอนต่ำนะครับ เล่นสองรอบนะครับเอาใหม่นะครับบรรทัดที่สามนะครับ อ่านะครับอันนี้เราก็ฝึกจบแล้วนะครับสามบรรทัดนะครับเดี๋ยวเรามาฝึกช้าๆนะครับเริ่มต้นกันใหม่นะครับ เริ่มตั้งแต่แรกนะครับ เริ่มใหม่ครับ หลังจากที่เราฝึกจนคล่องแล้วนะครับ เราจะมาซ้อมกับจังหวะกลองนะครับ เดี๋ยวครูเที่ยงจะทำจังหวะนะครับ ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่อยากฝึกก็สามารถเข้าไปกดแล้วก็ไปซ้อมได้นะครับ เริ่มใหม่ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถเปิดกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับ ครูเที่ยงก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับในการเรียนรู้นะครับดนตรีพื้นบ้านอีสานนะครับ โดยเฉพาะพิณนะครับ วันนี้ก็ได้อีกหนึ่งลายนะครับ ก็คือลายภูไทนะครับ ท่านไหนที่อยากให้ครูเที่ยงนะครับ แนะนำนะครับลายไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ครูเที่ยงด้วยนะครับ เพื่อเป็นการ ให้กำลังใจนะครับสำหรับการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ